นี่คือ มิวเซียมนะครับ สวยมากครับ วัดพุทธบาทสุทธาวาสแต่ก่อนบริเวณนี้มีแต่รอยพระพุทธบาท อยู่ดอยปู่ยักษ์หรือดอยพระบาทปู่ผาแดง เมื่อก่อนยังไม่มีการสร้างถนนขึ้นเขา ชาวบ้านใช้ในการเดิน ขึ้นไป สักการะรอยพระบาทเป็นประจำทุกปี ต่อมาหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล เจ้าอาวาสวัดอนาลโยทิพยาราม จังหวัดพะเยานะครับ ได้เดินทางมาสักการะรอยพระพุทธบาท โดยเดินเท้า แล้วเกิดศรัทธา จนทางคณะสงฆ์จึงมีมติให้สร้างวัดนี้ขึ้นมา ใกล้กับรอยพระพุทธบาท สร้างขึ้นอันเนื่องมาจาก พระราชสมภพสองร้อยปี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บริเวณที่ภาพถ่ายที่ท่านเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็คือบริเวณข้างบนนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อาจจะไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่ามีคน ถ่ายทำรีวิวกันมาเยอะแล้วครับ เราจะไปส่วนที่ ไม่ค่อยมีใครได้เห็นนะครับ นั่นคือส่วนของ กุฏิเจ้าอาวาสและเป็นส่วนของวัดพุทธบาทสุทธาวาสจริงๆนะครับ ลองมาชมกันเลยครับ ตรงนี้มีอะไรที่ สวยงามและมีจุดชมวิวยังไงบ้างครับ เราก็โชคดีนะครับ ได้ท่านเจ้าอาวาสนะครับ นำไปชมนะครับว่ากุฏิเดิมนะครับที่เจ้าอาวาสมีสภาพเป็นยังไงนะครับ ซึ่งคนน้อยคนนักที่จะได้เคยเห็นณจุดตรงนี้นะครับ เชิญรับชมครับ พระจอมเกล้าอนุสรณ์ สองร้อยปีโอ้ อลังการนะเนี่ย
ชัดๆ อ่า
โอ้สุดยอด
เข้าไป
อลังการ
ไปเลย ดูก็ก็ดูดูเช็คไป ไป ไปเดินข้างหลังก็ได้ ข้างหลังก็มี
ไอ้ตรงนั้นมาถ่ายไปรอบแล้ว
อันนี้อัน เอาซ่อมแซมใหม่ แต่ก่อนมันมันรั่วบริซ่อมแซมใหม่ก็มีมีรั่วเหมือนกัน
อ๋อ
ซ่อมแซมใหม่ นี่ก็ข้างหลัง
โอ้ที่ข้างหลังอีก ไปเลยครับ
เออใช่ทำนั่นนี่ก็โบเจดี
โอ้โหอะไร
เรามีข้างหลังอีกถ้าเราจะชมวิวกุฎหลวงปู่จะเดินไปไหม
เดินครับ เดินมันหน่อย
เดินไปชมก็ดีป้าพาเดิน ไอ้อาจารย์พา
Mm.
สี่เออลูกลูกวิวลูกวิว
Ah, okay. Are you doing uh, YouTube?
อย่า
Ah, okay.
อ๋อเดี๋ยว เออเออสโลสโลนะโอเคอันอันถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
He say you.
รูปกันเดี๋ยวนะแป๊บเดียว กล้องอยู่ในกล้อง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  กล้อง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 
ก็นับว่าเป็นโชคดีของเรานะครับ ที่เจ้าอาวาสเขาเปิดให้ เราไปชมนะครับ เจ้าอาวาสนำไปนะครับ ซึ่งบริเวณ นี้ ครับจะเป็นหอพระนะครับ เมื่อลงไปข้างล่างอีกก็จะเป็น สามารถชมวิวได้ณจุดนี้นะครับ เป็นกุฏิ ซึ่งน้อยคนที่จะได้ มาชมนะครับ อยู่ ข้างหน้านะครับ ขณะนี้เราเดิน เลาะลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงนี่ครับ มีป้ายเขียนบอกนะครับ ที่หลวงพ่อ
อ่ะชมปล่อยให้ชมวิว เขาปิดไฟให้อาจารย์ เราก็ปิดไฟให้
จะดูตรงนี้นะครับ วิวนี่เป็นวิว โล่งๆครับวิวหลักล้านเลยครับ มองโล่งตาสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ อันนี้ใช้ไม้มัด นี่ข้างบนนะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปนะครับ เพราะเวลาเรามีจำกัด นะครับที่โซฟาที่เคย รับแขกครับของเจ้าอาวาสก็ ใช้พลาสติกมาคลุมไว้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับเหมือนจะเป็น ห้องพักนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีใครพักอยู่นะครับก็ปิดไว้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ออกมาแล้วครับ ออกมานี่ตอนนี้เป็นด้านหลังนะครับถึงจะเดินเป็นทางออกนะครับ ไม่ได้ออกทางเดิมนะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับ อากาศร่มเย็นมากครับ เงียบสงบนะครับสมเป็น วัดหรือสถานปฏิบัติธรรมนะครับ เดินขึ้นมาที่รถนะครับ ก็เป็นว่า วันนี้เราได้ มาเที่ยวในส่วนที่คนทั่วไปไม่เคยได้เข้าไปนะครับ ของวัดพระบาท สุทธาวาสนะครับ ที่มีชื่อเสียงของ อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ